สวัสดีครับอารมณ์็นหลักวะตีเนติจาเป็นมาการอมาตราแม่โกนแทกกาสกาัลโดตัวโกติจาเป็นมาบ,บาลลเชวาเรสเซเชยเย่ไลจิจายาโอเคดีมาโซเย่คำศัพท์เนาะคำศัพท์โซเย่สกัลลมยาเนาะฉันฉันฉออะนอฉันฉันโซดาจมาเนาะกิโลซีเย่วัน วออะนอวันวันสซดาในเยโกขอรับเชปาร์เร่ฟันฟออะนอฟัน,ฟ,นฟันสซดากะตวัวเนาะปิโลซีเอมันมออะนอมัน,น,นมัน,มนสซดากะละกาวดีทุยเอ,ยเอ,เอียเนาะพิโลซีเอจานจออะนอ จานจานสระกะปะกาปิ๊บได้ ඊ นานนออานอนานนานสระจาดีเนาะดินดออินอดินดินสระกาเมญဖြစ်ပါတယ်งานงออานองานงานสระกาอะลောက်ဖြစ်ပါတယ်เนาะ อีโลซีเยบินบออินอมบินบินสุราเปลี่ยนตาดีเนาะกินกออินอกินกินสุรากาซาดีเนาะอีโลซีเยคนจีนคอโอนอคนจออีนอจีนคนจีนเนาะคนจีนสุรากาเตยอหลูเหมียวဖြစ်ပါတယ်อีโลซีเย ปืนปออือนอปืนปืนสุรากะตนักใช่ป่อหรหินหออีนอหินหินสรุรากะเจ้าบนเนาะเดินดอเออนาเดินเดินสุราแลนช์ช็อปดีเนาะเกินกอเออนาเกิน เกินสระกาปูตอเนาะยืนยออือนอยืนยืนสระยาดีเนาะพิโรสีแขนขอแอนอแขนแขนสรแะแหลมอเนาะพิโรสีคนคออกนอคนคนสรากาลูใช่ปะหรอเปลี่ยน รอเอียนอเรียนตมโหสเรียนโลเลตัดแถยโลยาเลยเนาะลาเลตัดแถยยาแร่เรียนรอเอียนอเรียนเรียนสุราตีอยู่มุกเนาะเขียนขอเอียนอเขียนเขียนสุรากะเยดีเนาะโอเคนัดคือกะคำศัพท์เไปเนาะเงินงอเออเงิน เงินสระเปษาสิปอรเรเดเดือนดอเอือนอนเดือนดอเอือนอนเดือนเนาะเดือนสระกะละสิปอรเรเงินเดือนงอเอือนอเงินดอเอือนนอนเดือนเงินเดือนเนาะเงินเดือนสระลาสาิปอรเรสวน สออวนอสวนสวนสุรากาาะเชมเชฟอร์เรเพื่อนพอเอือนอเพื่อนเพื่อนเอกเพื่อนเพื่อนสุรากะตงเอนเช่เนาะพิโรสีเวียนหัววอเอียนอเวียนหออัวหัวเวียนหัวเวียนหัวสุรากามุงติเนาะ คนโจนคอ,ออกนอโคนจอ,ออกนอโจนคโจนคนโจนสระกะเซดาพิพาเรยืนยันยออืนอยืนยออะนอนยันยืนยันยืนยันสระดีผิวติเนาะววเวียนวอ,อกนอวนวเอียนนอเวียน วนเวียนวนเวียนสุรากะวัยผป่เลยเนาะเตือนตอเอือนอเตือนเตือนสุรากะติดปดินเนาะติดปดากุเตือนลบจวบป่าแดข้างบนขอางอขางขางโทข้างบออกนอบนข้างบนข้างบนสุรากะปอเนาะ ข้างล่างขอ,อางอขางขังโทข้างรออางอลางลังเอะล่างข้างล่างข้างล่งาง,ลงโซดากะเอาเอามาบหนะเนาะอปอมาโซเยข้างบนเนาะข้างล่างโซเยเอามาลบยาราพีปดเลยร้านรออ,นอรานอร้านร้านโทร้านร้านโซดากาานะใส่เนาะใส่มีมีโอโก ร้านแล้วขอว่าลเลยผ้าม่านผออาผาผาโทผ้ามออานนมานมานเอม่านผ้าม่านผ้าม่า,านสุรากะก,กะลกาพิปปเร์เรบ้านบออานนบ้านบานโทบ้านบ้านสุรากะเอะพิปเพปเร์เด้านบน ดออนอแดนดานโทนด้านบออนโบนด้านโบนด้านโบ,บนสรกะกาไทยโซเราได้ไปเปรียบแต่อาบาเด้เล่นเล่นสรกะกากษัรดีเนาะวูนเส้นวออนอวูนวุนโทวูนสอเอนอเสนเสนโทเส้นวูนเส้น วูนเส้นสุรากาจันซาโกคอราชิปะเรต์ต,ต,ออตื่นเต้นต่ออือนอเตินตื่นเอ็ดตื่นต่อเอโนเตนเต้นโทเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นสุรากาเซลูชาดิเนาะต้นไม้ต่อโอโนต้นตนโทต้นมอไอไม้ไม้โทไม้ต้นไม้ ตนไม้สระกติเปโกขอรဖြစ်ပါတယ်อုံငืนออโอนอโอนငอเออนอငืนโอန်ငืนโอန်ငืนสระกွင့်လွဲသည်เนาะโอเคဒါကဒီမတ္တရာแม่กนထဲကစက္ကလုံးတခြားဘယ်ဖြစ်ပါတယ် ဒီနေ ma, so ja, á, ့တကြပ <owej> ေ <conos S 2> းလ <word> က <lerin> ်တဲ့တေခန်စာကိုအလုံးနာ ਲੈ ပြီးသဘောပေါက်မယ်လို့မျှော်လည်ပါတယ်တကယ်လို့နားမလည်တာရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်မက်ဆေ့ချာမှာတယောက်ချင်းစီပြန်လည်ပြီးတော့မိမြင့်နေပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ထပ်တေခန်စာမှာပြန်လည်ဆောင်ကြမယ်สวัสดีครับ